สวัสดี เอฟ ซี ครับ ชาวนาวันหยุดครับวันนี้ นี่ เดี๋ยวบ่ายๆวันนี้เราจะออกไถนะครับ รอบสุดท้ายของการทดลองมุมจานแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไถเสร็จวันนี้เราจะมาคุยกันว่าเราจะเลือกมุมจานมุมไหนนะครับ นี่ครับรถไถ โครงสยามล้อ โครงสามสิบใบหน้าห้าสิบหกใบนะครับ นี่ให้ดู อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ ตัวแรง นี่ TTK
มาลูกพี่มาลูกพี่
ส่วนที่ผ่านนะครับ วันนี้รู้กันนะครับ จะเลือกมุมไหนแล้วรอดูนะครับ เขตพวกเราอยุธยาพื้นที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ดินเหนียว เราอยากจะทดลองไถดินเหนียวให้มันจบ ก่อน
ลงความภาษานี่ร้านเรา
ออเดอร์ที่จองเข้ามาก็ใจเย็นนิดนึงนะครับ อาทิตย์หน้าจะทยอยจัดส่งแล้ว
ไม่เรียน เรียนที่ไหนก็จบแค่
ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็โครงสยาม บังโคลน รถเดิน TTK นะครับ อันนี้ก็ล้อของคูโบต้า
ขายกล่องเนี่ยด้วยขายกล่องด้วย ไอ้ร้านค้า
ฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วยนะครับ